สบายดีทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหวึ่ง BK Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศลาว เมืองเวียงจันทน์ นี่คือเป็นวัดศรีสะเกษเนาะ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวเพิ่นมักมาเยี่ยมยามมากราบไหว้ขอพรเนาะ เป็นวัดที่เก่าแก่อยู่ในใจกลางเมืองเวียงจันทน์เนาะ เป็น เป็นวัดที่สวยงาม ทรงของวัดก็สวยงามเนาะ อยู่ อยู่ด้านนอก แต่ด้านในเข้าบ่ได้เด้อ <laughs> เพราะว่ามีประแจเพิ่นให้เพิ่นใส่เนาะ นี่ก็เป็น อ่า เพียงแต่ด้านนอกเนาะ อันนี้คือด้านในเนาะ ด้านในของวัดศรีสะเกษ ทรงวัดในสมัยก่อนก็จะสวยงามเนาะ สวยงามหลาย แต่เข้าไปแล้วก็แบบโอ้ยเห็นแล้วแบบ อืม แบบอยากอยู่ในนั้นนะพี่น้อง แบบอากาศก็ร้อนเนาะ อากาศร้อน แต่ว่าเวลาเราอยู่ในร่ม มันก็แบบก็เย็นดีเนาะ ก็เย็นดี นี่คือ อ่า รูปร่างลักษณะของวัดเนาะ ในสมัยก่อน คือสวยงาม อยู่ตรงนี้ก็สิมี มีพระเนาะ มีพระหลายองค์ อ้อมๆวัดเนาะ อ้อมๆวัดก็จะ อ่า มีพระเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะมีพระในทุกๆสมัย ในแต่ละสมัยที่เพิ่นเอามาวางไว้ให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเบิ่งเนาะ พระในสมัยก่อนตามที่หวึ่งสังเกตเบิ่งแม่นจะเฮ็ดด้วยโลหะเนาะ จะเฮ็ดด้วยเหล็กนะคะทุกคน จะเป็นเหล็ก เหล็กทอง เหล็กสีทอง หรือว่าเป็นเหล็กธรรมดาเนาะ คือ อ่า อากาศร้อนมากเนาะ คือแบบ อ่า โทรศัพท์ของหวึ่งมันก็เลยร้อนเนาะ เป็นแสงเหมือนกับ อ่า เหมือนฟ้าแลบเนาะ แต่มันไม่ใช่นะคะทุกคน คือมันจะร้อนมากเนาะ หวึ่งใช้โทรศัพท์ถ่ายทำวิดีโอนะคะ เพื่อ เพื่อ อ่า ถ่ายทอดให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะ นี่คือเป็นพระในสมัยหลายๆสมัยเนาะ จะทำด้วยโลหะนะคะทุกคน คือ อ่า คนที่เขาค้นพบเขาก็เอามาวาง วางไว้ที่นี่เนาะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ในสมัยก่อนก็จะมีทั้งโลหะและก็เป็นแบบไม้เนาะทุกคนเนาะ ตามที่หวึ่งเห็นนะคะทุกคน แต่รูปทรงแบบเหมือนกับพระราชวังเนาะเหมือน ดูแล้วเหมือนพระราชวังนะคะ วัดเนาะวัดวัดศรีสะเกษนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามจริงๆ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้แบบ เข้ามาดูเนาะเข้ามารับชม ถ้ามีโอกาสมาเมืองเวียงจันทน์ก็อยากจะแนะนำให้เข้ามารับชมนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลเนาะมันอยู่ในตัวเมืองเวียงจันทน์เลยนะคะ ทุกคนก็แค่ขึ้นรถตุ๊กๆเนาะหรือว่าบอกรถทัวร์ว่า อยากจะไปวัดศรีสะเกษเพราะว่าตรงต่อหน้ากับวัดศรีสะเกษก็จะมีหอพระแก้วนะคะ หอพระแก้วก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยงาม และก็น่าชื่นชมน่าเข้าไปดูนะคะ ทุกคนมันเป็นเป็นเป็นวัดทรงเดิมนะคะ ทรงเดิม รูปเดิม ของชาวเมืองเวียงจันทน์ที่เก็บไว้ และก็อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลาน รุ่น หลังๆเนาะเพื่อได้เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาได้เรียนรู้ ถึงการ อาจจะถึงการก่อสร้างเนาะอาจจะเป็นพวกที่เรียนเกี่ยวกับ architect หรือว่า งานศิลปะเนาะเพื่อเอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เข้ามารับชมกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและก็ติดตามเป็นกำลังใจให้หวึ่ง BK Channel นะคะ